สวัสดีครับ ผมเป็นนักเรียนจากโรงเรียนบ้านมณีโชติสามัคคี วันนี้ผมก็จะมาอ่านเกี่ยวกับเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลามหาวิปโยค เหตุการณ์มหาวิปโยค สิบสี่ ตุลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มนิสิตนักศึกษาของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ จำนวนมากมาชุมนุมเพื่อเรียกร้องรัฐธรรมนูญต่อต้านจอมพลถนอมกิติจร ที่ทำการปกป้องในลักษณะเผด็จการคือปกครองโดยใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว ไม่มีสภาผู้แทนราษฎรในการตัดสินใจ ขึ้นอยู่กับผู้นำโดยประชาชนไม่มีส่วนร่วม นอกจากนี้ยังมีราษฎรบังคับหลวงในหมู่ข้าราชการชั้นสูง และพรรคพวกของผู้นำรัฐบาล ในที่สุดก็เกิดการปะทะระหว่างผู้ชุมนุม มีผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตมากมาย สูญหายเป็นจำนวนมาก และเหตุการณ์ครั้งนี้ยุติลงด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เดินทางออกจากราชอาณาจักร เหตุการณ์นี้ได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง มีผลกระทบต่อสังคมไทยหลายประการดังนี้ หนึ่ง ประชาธิปไตย หลังจากเหตุการณ์นี้ยุติลง การพัฒนาระบอบประชาธิปไตย ในรัฐธรรมนูญมีโอกาสที่จะเจริญเจริญเติบโต เพราะเหตุการณ์นี้เป็นการแสดงออกถึงพลังมวลชนที่สามารถโค่นล้มอำนาจเผด็จการ และอำนาจระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชนมีส่วนร่วมสู่สังคมไทย สอง ประชาชนมีความตื่นตัวทางการเมือง หลังจากเหตุการณ์นี้ยุติลง นักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไป มีความตื่นตัวทางการเมืองและสนใจการเมืองเพิ่มมากขึ้น เช่น การรวมตัวกันดำเนินงานทางการเมืองในรูปแบบต่างๆ มีพลังเรียกร้องการบริหารและการปกครอง สาม กลุ่มประชาชนมีอำนาจในการต่อรองมากขึ้น หลังจากเหตุการณ์นี้จบลงประชาชนที่รวมตัวกัน กลุ่ม ผลประโยชน์เช่น กลุ่มกรรมกร กลุ่มนักเรียน นิสิต นักศึกษา เริ่มมีพลังขึ้นสามัคคี ปกป้องและรักษาผลประโยชน์ของตนเอง นอกจากนี้ ชาวนาชาวไร่ยังได้ ก่อตั้ง สหพันธ์ชาวนาชาวไร่แห่งประเทศไทยขึ้น เพื่อเรียกร้องรักษา ผลประโยชน์และสิทธิของกลุ่มตน ซึ่งในการรวมกลุ่มในลักษณะนี้ ยังคงมีอยู่ในสังคมไทยในปัจจุบัน สี่ ประชาชนมีเสรีภาพด้านอุดมการณ์ หลังจากเหตุการณ์นี้จบลง ผู้ที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองที่แตกต่างกัน ไม่ว่าสังคมนิยม เสรีนิยม ต่างก็มีโอกาสเท่าเทียมกัน ในการเผยแพร่อุดมการณ์ของตนตามสื่อพิมพ์ต่างๆ การเจริญเติบโตของชนชั้นกลาง หลังจากเหตุการณ์นี้ ชนกลางทางเสรีและการเมืองมีมากขึ้น และพัฒนาเป็นกำลังสำคัญในการผลักดันการเมืองเศรษฐกิจการเกษตร ในสังคมไทย เหตุการณ์วันมหาวิปโยค สิบสี่ ตุลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและมีผลกระทบต่อสังคมไทยหลายประการได้แก่ ช่วยพัฒนาระบอบประชาธิปไตย ทำให้ประชาชนมีอุดมการณ์ นอกจากนี้ทำให้ชนชั้นกลางมีอยู่เป็นจำนวนมาก มีอิทธิพลต่อด้านการเมืองและเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้น ผมก็ขอจบการพูดเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ